จังหวัดร้อยเอ็ด มูลนิธิกาญจนบารมี จัดขบวนรถเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติ วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส สี่ หน่วย สี่ ภาค ทั่วประเทศ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด มีดรนายแพทย์อิทธิพลสูงแข็ง ผู้แทนมูลนิธิกาญจนบารมี ดรนายแพทย์สุรเดชชวเดช นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด นายแพทย์ชาญชัยจันวรชัยกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วม ณ ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพสวนพยอม อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด มะเร็งเต้านมเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของโรคมะเร็งในสตรีไทย มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่โรงพยาบาลหรือศูนย์บำบัดโรคมะเร็งมีจำนวนจำกัด พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระราชดำริให้จัดสร้างศูนย์บำบัดรักษาโรคมะเร็งขึ้น เพื่อรองรับการรักษาผู้ป่วยภายใต้ชื่อ โครงการกาญจนบารมีเฉลิมฉลองพระราชพิธีกาญจนาภิเษก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ทั้งนี้มูลนิธิกาญจนบารมีได้จัดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งจัดบริการใน หก อำเภอได้แก่ อำเภอปทุมรัฐ อำเภอเกษตรวิสัย อำเภอเมืองร้อยเอ็ด อำเภอทุ่งเขาหลวง อำเภอเสลภูมิ และอำเภอหนองพอก เพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านม และค้นหากลุ่มที่ผิดปกติ ส่งต่อเข้ารับการตรวจวินิจฉัยและรักษาในระยะเริ่มแรกที่จะลดอัตราการเสียชีวิตในสตรีได้อย่างมีประสิทธิภาพ